สวัสดีค่ะ คลิปสั้นวันนี้นะคะ มีคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยถามกันมาว่าชุดพวกเนี้ยคุณมีไปเอามาจากไหนคะทำไมไม่ติด CC หรือ mod เลย วันนี้เรามีคำตอบให้คุณผู้ชมค่ะ เมื่อเราเข้ามาโหมดสร้างซิมใช่ไหมคะ กดไปที่ตัว body ของซิมนะคะ เลือกที่ลูกศรด้านนี้ เลื่อนลงมาดูตรงคำว่า Content นะคะ จะเห็นได้ว่ามีคำว่าล็อกอยู่ พอเรากดไปเราไม่สามารถ access อะไรเข้าไปในเสื้อผ้าพวกนี้ได้เลย วิธีง่ายๆนะคะ ไปที่มุมขวาบนนะคะ เปิดแกลเลอรี่ขึ้นมา เห็นแถบตรงนี้ไหมคะ ที่เป็น item name แล้วมีช่องให้พิมพ์ พิมพ์คำว่า Cas เว้นวรรค unlock ลงไปแบบนี้นะคะ กดที่รูป search มาดูทางด้านซ้ายนะคะ sort by เลือก newest หลังจากนั้นกดครอบครัวแรกมาเลยค่ะ ขอขอบคุณ Gallery ID ท่านนี้ด้วยนะคะ กดลูกศรด้านนี้นะคะ เพื่อที่จะลงซิมเข้ามา ถ้ามีซิมที่สร้างไว้อยู่แล้ว ให้กดคำว่า merge ซิมของท่านที่สร้างไว้จะไม่หายไป หลังจากนั้นลบซิมที่ท่านไม่ต้องการทิ้งนะคะ อย่างเช่นคุณผู้หญิงคนนี้ ให้เรามาเลือกที่เดิมเลยค่ะ Content Unlock หลังจากนั้นเราจะมีชุดที่ไม่ติด mod และ CC มาใส่กันแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มาก